สวัสดีมิตรนักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแข่งลีกนอกนะครับ ชื่อลีกชื่อว่า ยูฟ่าลีกนะครับ ก็ผมก็เป็นเลือกทีมอยู่ในลีกนี้แหละ แล้วก็เอาตัวเราเข้าไปแข่งนะครับ ในคลิปนี้จะมี 3 เกมสำคัญที่ผมเจอกับ กลุ่ม 77 นะครับ ก็คือเป็นทีมงานของอาจารย์ DETPIM เนี่ยนะครับ ก็ผมเจอกับปูม้า77 DSP 77 แล้วก็ริว77 เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะเราไปดูเลยครับ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันได้ความรู้ได้สิ่งที่เราควรจะนำไปใช้เล่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูการบังคับของผมและของเขานะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยฮะ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100%จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 2 ช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
เรามาเริ่มเกมแรกเลยนะครับ เกมแรกก็เจอกับปูม้า77นะครับก็แรงต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่างานนี้แรงไม่เกี่ยวครับใส่เดียวได้หมด เดี๋ยวเรามาเจอกันในลีกเนาะก็มาดูกันว่าการเล่นแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Ich freue mich,
ก็ปูม้ามาด้วยแผน 4-2-2-2 นะ
dass ihr eingeschaltet habt durch das Spiel
ก็ตัวละครใกล้ๆกันนะครับ ผมก็มา 4-2-2-2 เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่า 4-2-2 ใครแน่กว่ากัน
Jetzt Sommerfeld und Kollege Jan Zappel
นะครับ เริ่มเกมครับ
heute ein richtig spannendes Spiel im Angebot.
ผมสีแดงนะครับปูม้าสีเขียวนะโอเค
Real
ขึ้นเกมมาที่
Ich freue mich sehr auf dieses Spiel.
จาซินโย
Es verspricht eine Menge.
กุลิต ถ่ายบอลนะ ครับถ่ายบอลหาจังหวะหาช่องผมก็บังคับ
Diese beiden Mannschaften. Es kann eigentlich nur großartig werden.
ที่คู่ CDM นะครับ แล้วก็เอาไปกันนะครับ แล้วดึงกองหน้าลงมาด้วยดึงกองหน้าลงมาช่วยด้วยนะครับ เพื่อให้ CDM 2 ตัวอยู่ในตำแหน่งนะ ครับ
Patrick Vieira prüft Gullit.
แล้วก็มีการใช้หลังที่ 2 ช่วยด้วยลูกนี้
Außen machen weiter Druck, aber jetzt
หลังที่ 2 วิ่งไปหลุดตำแหน่งนะครับ
den idealen Pass oder den Abschluss.
CB หลุดตำแหน่งไปแล้ว แต่ว่ายังตัดบอลได้นะครับ
Sagen.
มาที่ยูเซแทงสั่งเพื่อนไปแล้วครับ แล้วก็โยนลูกนี้ติด
Ballgewinn Real Madrid.
ไม่งั้นแล้วโดนแน่นอน จายซินโยเลี้ยงจี้ขึ้นมาทางกราบขวาปาดเข้ามาข้างในคาวิชาโรนัลโดโยแล้วปั่นเรียบร้อยครับ
Ja, und sie legen jetzt vor.
ทำไมเขาเล่นง่ายจังวะ จังหวะสวนกลับทีเดียวนะครับหายเลยนะครับ ก็
Bravo kommt. Welche
อันนี้คือประสบการณ์นะครับสำหรับการเล่นเกมลุกที่ไม่ละเอียด ลูกนี้ลักไก่ครับได้ไม่ได้ โรนัลโดได้บอลอยู่โยกทีนึงแล้วปั่นลูกนี้ติดนะครับ
Patrick Vieira.
สู้ไม่ได้ก็ลักไก่เอาเนาะ มาครับลูกนี้ ฮานาย
So, jetzt schauen wir auf Real Madrid im Angebot aus diesem Angriff.
จี้โยก สับ ดีครับยังลุมไม่ได้นะครับ
Nee, das war die falsche Entscheidung.
มาที่ฮานายผมบ้างละ สับลูกนี้ โอ้โหเนี่ยเล่นไม่จ่ายเพื่อนนะหวงบอลนะก็จะโดนตัดบอลได้นะครับ กุลิต ผมบังคับกุลิตอยู่นะเขาปาดเข้ามาตัดได้ด้วยวิล่าครับ
Tatsächlich Bälle wieder gegeneinander sortieren.
มาครับ ชิโนล่าได้บอลแทงมาตรงกลางโรนัลโดจ่ายมาที่ยูเซโยกทีนึง แล้วสับไปลูกนี้จ่ายไปชิโนล่าครับชิโนล่ายังไงต่อไอเดียเกมลุก เปิดลูกนี้โขกไม่ได้ครับ ตัดบอลได้ที่วิล่า
Zu Eusebio.
ยูเซทำอะไร
Sehr gut den Ball hier abgefangen.
ไม่ได้เรื่องเลยนะครับจ่ายบอลไม่ละเอียด เอาแล้วโดนสวนกลับครับ อีก3นาทีจะหมดครึ่งแรกดูดีจะรอดไหมอานายโยกหนี เมนดี้เข้าไม่ถึงเรียบร้อยครับหมดครึ่งแรกไปนะครับ ก็ยังโดนไปแค่ลูกเดียวนะ เดี๋ยวมาเริ่มครึ่งหลังนะครับผมได้เคลียร์ก่อนนะครับ
Patrick Vieira.
เนวิราโยนครับ วนหาช่อง จ่ายไม่ละเอียดนะจ่ายติดนะครับอานายแทงสตอกต้นมาตรงนี้ครับ ทำอะไรครับ กดผิดนะครับจะกดปาดกลับไปนะครับ กด skill ผิดลั่นเลยกลายเป็นลูกชิปไปเลย โดนสวนกลับมาที่คาวิชาแทงมาที่อานายครับอานายโยกสับลูกนี้หายเลย
Ronaldo.
เรียบร้อยโอ้โหเซฟไว้ได้ครับดอนรูมา จาซินโยโยกหลอกอยู่แจซินโยโอ้โหลูกนี้เป็นไงกรรมการไม่เป่านะครับขึ้นเกมมาที่กุลินาจ่ายบอลไม่ละเอียดเลยครับโดนตัดบอลไม่ได้
Ausgestrahlt wird.
คาวิชามาที่ชิโนล่าอยู่หน้ากรอบเขตโทษปาดเข้ามาโดนแทงครับ อานายสั่งยูเซขึ้นไปครับแล้วก็โยกไปข้างบนกลับมาที่ โยฮันคราฟแทงมาที่ชิน จ่ายบอลไม่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าจ่ายไม่ดีหรือยูเซรับบอลไม่ดีนะจังหวะนี้ ลูกนี้เอายังได้บอลตัดบอลมาที่โยนครับมาที่ยูเซครับ
Minuten zu spielen in dieser Partie.
ยูเซคลึงทีนึง ยูเซ โยนกลับมาลูกนี้กุลิตยังได้อยู่กุลิตปาดติดอีกแล้วครับกุลิตยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ นาทีที่75นะครับยังตามอยู่0-1วิเอร่าแทงมาลูกนี้ ยูเซบิโอม้วนกลับมาลูกนี้ ยิง จังหวะไม่คมพอนะครับไม่คิดว่าจะหลุดได้นะครับยูเซม้วนลูกนี้สวยจัดเลย มาได้เตะมุม หม่งไม่ได้นะครับ โดนตัดแล้วครับลูกนี้โดนสวนกลับแน่นอนใจซินโย ลากขึ้นไปแล้วครับใจซินโยไม่สน
Die Heimfans, also die machen ja einen unglaublichen Lärm in dieser Schlussphase.
วนกลับ ปาดเข้าตรงกลางอา นายตัดไม่ได้นะครับ นาที 85นะครับ
Das Ergebnis gefällt denen natürlich. Und so ein Support,
น่าจะเพลย์สุดท้ายนะ
genau den wünschst du dir als Spieler.
ครับซีดาน
Das Dribbling sieht nicht schlecht aus.
หมุน กลับ จ่ายมาตรงกลางวิรากุลิตโอ้โหแฮงลูกนี้หลุดเลยครับใจซินโยปั่นด้วยซ้ายงามๆไปเลยครับ
Jetzt. Sie legen ihr
จังหวะนี้แม่งโอ้โหโดนเข้าไปลูกนี้ หลุดนะอันนี้คือหลุดเลยครับแบ็คหายครับ
Das in der Wiederholung nochmal an.
ก็น่าจะจบด้วยสกอร์0-2นะครับ
So, und das war's.
ก็อันนี้เป็นเกมนัดที่2ที่ผมเล่นในลีกนะครับก็
Was war los?
แพ้ครับลูกนี้ต้องยอมรับเลยว่า
Hier über enorm schwer getan.
แน่นจริงๆแน่นจริงๆเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างสถิติท้ายเกมนะครับความแตกต่างที่มาทำให้ผมแพ้คืออะไร เรื่องการยิงโอเคยิง3เข้ากรอบ3แต่เป็นไม่เป็นประตูนะครับเรื่องครองบอลน้อยกว่าเล็กน้อยแต่สิ่งที่มันแพ้เลยก็คือความแม่นยำในการส่งครับคือส่งไม่ละเอียดนั่นเองนะฮะส่วนของปูม้าเนี่ยคือ ยิงอย่างคมนะครับยิง3เข้ากรอบ2เป็นประตู2เลยแล้วก็ครองบอลดีแล้วก็ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึง90อัพ เกมที่2ครับพบกับ DSP 77 นะครับ ก็ แรงแตกต่างกันพอสมควรนะครับ
Well, conditions really couldn't be any better here tonight. A very warm welcome to you on this fine evening.
ผมมาด้วยแผนเดิมนะครับ 4-2-2-2 เจอกับ
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by former England striker Sue Smith for commentary.
DSP ใช้แผน 5-3-2 นะครับแผนนี้โคตร
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
ตึงนะบอกเลย แน่นมากเจาะ ไม่เข้านะครับ
What are your thoughts on the game, Sue?
เดี๋ยวไปดูในเกมกัน ว่าเขาเล่นกันยังไงนะ
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one.
ครับ ผมก็เล่นเหมือน เดิมแต่
Both sets of fans are certainly up for it.
คู่แข่งเนี่ยเล่น ตึงจัดครับเดี๋ยว
I'm sure that that'll give the players a real boost.
ดูการบังคับ ตัวนะ
They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
ชิโนล่าครับ ไปที่เมนดี้ ถ่ายบอลหาช่องนะ ครับ
Patrick Vieira.
ตรงกลาง
Son Heung-min.
ที่สอนจ่ายมาที่ครับโดนแทงไว้ได้นะครับ
Working hard to win it back there.
โดนครับยูเซแทงมาลูกนี้ไม่น่าทำนะครับ วิ่งเข้าหามุมอับนะเขามีอยู่2คนนะครับ
David Ginola. Here's Phil Foden.
ส่วนกลับมาที่ ซอนเฮืองมิน สอนจ่ายมาที่ซัมบอต้า
Hernandez now. Now with Foden. Ruud Gullit.
กุลิต โอ้จ่ายว่างเลยครับ
Gullit.
ผมวิ่งขี่ตำแหน่งนะครับว่างเลยนะครับ
Moving forward under no real pressure.
ครับว่าง จ่ายมาตรงนี้ซอนเฮงมินซอนเฮงมินเรียบร้อยครับลูกนี้โยกทีนึงแล้วปั่นโอ้โห
No longer goalless.
ยังคม
There's the opener.
คือจังหวะมันได้จริงๆนะ พอหลุดไปปุ๊บแทงอย่าอัดเข้าไปแล้วโยก
We go at 1-0.
เล่นเช้งทีหนึ่งจบเลยนะครับ
Eusebio.
โอ้ เจาะไม่เข้านะหลังห้านะ
Johan Cruyff.
โยนครับ มาที่คลอสอัลบาโต้ครับคลอสอัลบาโต้
Carlos Alberto.
โยนครับลูกนี้โยกไปข้างในโลนแซะ3ตัวลุมอยู่นะครับไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันอาจจะต้องวนกลับแต่วนไม่ทันนะครับ
Gullit.
มาขึ้นเกมมาที่กุลิต ดูการขึ้นเกมรุกของ DSP นะครับแล้วก็ดูเกมรับด้วยนะของผมไม่ต้องดูมากหรอกดูคู่แข่งดีกว่า เพราะเราไม่มีโอกาสได้เจอกับเขาเลยนะครับ เพราะแรงผมต่ำนะครับ
Here's Phil Foden. Cruyff.
ครับจ่ายมาลูกนี้แทงมาที่กุลิตต่อส้นเสร็จเลยครับ ขึ้นเกมสวนกลับที่อานายโหลุม3
Eusebio.
ยูเซ ยูโอ้โหดูดิ ลุมไวจริงๆครับ แทงมาที่ยูเซลูกนี้ สับมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับมืดครับอ้าวโรนัลโดครับ
Really good save that
กดลูกนี้ยังเซฟไว้ได้ด้วยกูตัว
Short corner taken here.
ลูกนี้เตะบอลสั้นนะครับโยกทีนึงแล้วปั่นลูกนี้ติด
Keep them coming. Corner again.
คุมกองหลังดีนะครับคุมมนาหลอกดีแล้วก็แผนหลังห้ามันแน่นจริง
That will ease any defensive worry.
แต่ก็ใส่รับแน่นรอสวนนะครับ
And that'll do it.
ก็ หมดครึ่งแรกไปผมโดนไป1 ลูกนะครับ
The end of the first 45 minutes here.
ถือว่ายังน้อยนะเอาตรงถือว่ายังน้อยนะ มาดูครึ่งหลังกันครับ
Here's the restart. Off we go again.
โฟเดน มาที่แซมบอส แซมบอสเข้ากลางนะครับ ผมคุมกุลิตกับเวล่านะเห็นไหมใช้หลังที่2ค่อยๆบีบไปนะครับแล้วก็
Might have got in there.
ยังตัดบอลไว้ได้ ขึ้นเกมมาที่ชิโนล่าแทงตรงกลางที่ยูเซบิโอ ยูเซบิโอแทงกลับหลังมา โยฮันคราฟ ดูดิครับ4ตัวไม่รู้จะไปทางไหนนะครับโดนตัดบอลแล้วก็วนเลยครับเรียบร้อย เจอสวนกลับมาที่ชิโนล่า ซอนเฮมิน
Now there could be a real chance developing.
ซ อนโยกหลอกหารอเพื่อนนะครับ ชิโนล่าจ่ายมาที่กุลิตกุลิตต่อกลับโอ้ลูกนี้ล้ำหน้าไหมล้ำหน้าครับลูกนี้ซอนวิ่งถลำไปเยอะเลยนะครับ มีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อย อีก30นาทีผมจะได้คืนไหมกลับเข้าสู่เกมหรือโดนเพิ่ม ซอนฮึงมินลูกนี้โอ้โห ให้เขาพลิกได้ก็จบเลยครับนี้2-0
Two in front now.
เล่นยากจริงๆนะรับมือยากนะครับสำหรับเกมลุกนะ ผมประเภทถอยรอพอถอยรอมันก็ห่างพอห่างก็โดนพลิกได้พลิกได้ก็เสร็จเลยนะครับ ต้องระวังดีๆนะครับเจอการเล่นแบบนี้นะ
There's a decent attack building now.
ซอนฮึงมินโยกสับโยกสับลูกนี้แม่งอย่างเหนือ จบแล้วครับลูกนี้ผมยกให้เป็น Goal of the Day เลยนะครับแม่งสุดจริงๆโยกสับไปผมเข้าไม่ทันนะเราก็ถอยรอกลัวจะหลุดใช่ไหม
Man, and the finish, it's hit with some power,
โดนสับ โยกจนหลง เลยครับ 3ทีอ่ะหลงเลย
some precision. Certainly a player in confident mood.
มาได้บอลที่อานาย คาวัตเคเลียส โยนครับก็โดนแซะไปอีกครับ ครับอีก10นาที ได้ไหมยังตัดไว้ได้ พี่เมนดี้นะครับ โอ้ไหนจ่ายบอลไม่ละเอียดป่ะ พอจ่ายบอลไม่ละเอียดปุ๊บจะโดนเลยครับเขาแค่วิ่งดักทางเองอะวิ่งดักทางเราจ่ายบอลไปโดนเขาเองครับนี่ต้องระวังเรื่องการโต้กลับรวดเร็วนิดนึง ขาวัดมาที่อานาย โยกที่ชิโร่ล่าชิโร่ล่าสับ โอ้โห3ตัววนกลับมาแล้วยังไงแล้วก็ยิงมั่วไปเลยครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตันแล้ว
Poor attempt in the end.
แล้วน่าจะจบไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ
Over here, and it's not a
อันนี้หมดท่าจริงๆสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปดู ท้ายเกมกัน
Well, you can
สถิติว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
some of the players are. They know they've been.
สิ่งที่ผมให้ดูเลยก็คือความแม่นยำนะครับเขา96นะ ผม89เองนะครับก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน มาเกมที่3เกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเจอกับริว77แรง 1,240,000 แผนเดิมนะครับผมมารอบนี้ผมเปลี่ยนแผนนะครับ ใช้แผน532เลียนแบบเขาบ้างลองเล่นดูว่ามันจะ work ไหมเจอกับต้นตำรับแผน532ครับแผนนี้นะครับใช้คัดตัวไปเกาหลีนะครับได้แชมป์นะครับ
Cheers, guys.
ได้ที่1นะ
To beer. I think it's important that both teams are
แผนนี้เลยนะ ของริว 77นะ
off, though, when they start Quickly, but I'd
มาดูกันว่าผมจะกันได้ไหมผมเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเล่นเกมรับได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองดูเกมรับผมนะ
Eusebio. Gullit.
เกมลุกนะไม่เกมลุกไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวดูเกมรับ
Eusebio. Ginola.
มาที่อาร์นายโดนแซะ
Johan Cruyff.
โยฮันคราฟ
Cruyff.
สับทีนึงแล้ว ไม่ได้ยิง
And the defence tidies up nicely.
ลูกนี้เขาสาดขึ้นมาก็เก็บไว้ได้ที่เฟอร์ดินานด์นะครับ กุลิต
Gullit. David Ginola.
จิโนล่าจ่ายบอลติดเขาอีกแล้วโดนสวนกลับลูก นี้
Well, and cuts it out.
ผมวิ่งถอยรอเลยนะวิ่งถอยดักทางอย่างเดียวครับ ยูเซไปกันอยู่ไหม แล้วใช้หลังที่2บีบแล้วก็พอหลุดแล้วก็ปล่อยนะครับอย่ากดค้างนะ
Kvaratskhelia.
อย่างเงี้ยหลุดแล้วปล่อยเลยครับ
Easy this, just staying patient to take the lead.
ปล่อยหลังที่ 2 โอ้โหลูกนี้ ไม่ฟาว ไปโอ้โหนะจ่ายไม่ละเอียดก็โดนตัดไปครับซอนมาที่โฟเดนโฟเดนกลับไปที่ซอนซอนสับลูกนี้
Been won really smartly. Nice and easy for the manager.
สับยาวไปนิดนึงนะครับโดนแซะ เอาลูกนี้ยังไง ควางไม่ดู
Carlos Alberto.
มาที่ยูเซบิโอจ่ายติดอีกแล้ว
Possession.
นะ เมนดี้มาบอลไปได้เลยนะครับ
Mendy.
แต่ถือว่ายังเหนียวอยู่นะผมยังเหนียวอยู่นะ ยังเจาะไม่เข้านะครับแต่ก็เริ่มแล้วเริ่มมีช่องแล้ว
Blanc.
วิ่งถอย บังคับไปที่คราฟนะครับ
Gullit.
ครับไปบังตรงกลางไว้เลย
Here's Phil Foden. Ferland Mendy.
เมนดี้เลาะหาช่องอยู่ตรงกลางตัดไปได้กุลิตครับเรียบร้อยลูกนี้สวนกลับ
One.
เนี่ยแทนที่จะหมุนกลับไปจ่ายกุลิตเนี่ยเป็นใครจ่ายยูเซก็ติดเลย นะครับ
There could be something building for United now.
จังหวะเมื่อกี้สวยมาก แต่เอาไม่ได้ ซอน
Kyle Walker.
วอลเกอร์มาที่ซอนเหมือนเดิมครับซอนแทงมาตรงกลาง คาวัสเชเลียแล้วง่ายเลยครับโยกทีเดียวเลนเช้งหนึ่งทีแล้วจบเลย
Great chance here.
โดนไปแล้วครับท้ายครึ่งแรกเอาไม่อยู่โดนไปหนึ่งลูก
So off we go at 1-0. And that'll do it. The end of the first 45 minutes here.
เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันว่าผมจะกลับเข้าสู่เกมได้ไหม
Away we go then for the second half, with United in front.
เล่นยากนะครับแผนหลัง 5เนี่ย แต่ว่า ต้องถ่ายบอลหาจังหวะดีๆแล้วแทงอัดเข้าไปเลยแล้วยิงให้ได้ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ลูกที่ เกมป้องกันลูกนี้ครับ นี่ครับ ตัดไม่ได้มาแล้วครับมานายวน
Ronaldo. Eusebio.
ยูเซรอเพื่อนโอ้โห5ตัวดูดิ รอมาลงหมดแล้วเราไม่มีใครเติมเลย
Ronaldo having a look now for the best option.
เดินครับมาที่เมนดี้เมนดี้กลับมาที่ครับ ครับลูกนี้แทงมาก็ติดนะครับ เขายืนเกะกะเต็มไปหมด
Blanc. Mendy.
เมนดี้ มาที่ตรงกลางครับ
Kvaratskhelia.
คาร์ลสเคเลียกุลิต ชีโนล่า
Phil Foden.
เมนดี้
Mendy now.
ยังไหวอยู่นะเกมรับยังไหวอยู่นะ
Kvaratskhelia
โอ้โหลูกนี้ตัดไม่
moving the ball around well here.
อยู่ลูกนี้ยังไงเรียบร้อยครับ
Could be.
ซอนฮึงมิน โยกเฉยๆไม่ได้ใช้นาหลอกเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะครับโยกหลบแล้วปั่นเลย
So away we go again at
2-0 ไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเอามุกไหนมาบุกแล้วนะ โอ้โรนัลโดวนหาช่อง
Eusebio.
ยูเซแทงมาลูกนี้ลูกนี้ก็โห
There won't be any rebounds there.
เสียดาย โดนสวนกลับซอนสับ โอ้เบียดไปได้ซอน เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหปาดไม้ก็เอายังตัดไว้ได้ดิ้งหลังนะครับ เวร่า
Cruyff.
ยูเซ แทงมาที่โยฮันคราฟโยฮันคราฟไปด้านข้างนะครับ
And not getting close enough.
เข้ามาข้างในโยกทีแล้วชิปไปก็ติดดิครับโอ้โห ยังตัดได้โยฮันครับ
The ball has changed hands.
โยกทีนึงติด โอ้โหมันเกะกะไปหมดเลยนะ
Ginola.
กดเลยครับ power shot ลูกนี้
Ready for it coming his way.
ต้องทุบทิ้งไปก่อน มาที่เตะมุมนี้จะได้ไหม โขกได้แต่ไกลไปหน่อยนะครับโอ้เขายังเก็บบอลไม่ได้น่าจะ
Really good stop.
90 แล้วนะ น่าจะจบ
Son Heung-min. And that's it. All over here.
แล้วก็จบไปด้วยสกอร์0-2ครับโอ้โหเจอริว 7-7 เข้าไปนะครับ
Yeah, they really struggled to get to grips with the game, if I'm honest. Starts in midfield for me. Always seemed to be second to the ball. And then
มาดูสถิติท้ายเกมนะครับก็เหมือนเดิมครับให้ดูที่ความแม่นยำในการส่งนะครับก็ทางริวเนี่ยส่งไป 96% ของผม 81 ถือว่าต่ำมากต่ำกว่ามาตรฐานมาตรฐานคือ 90 อัพ การครองบอลเขาครองได้มากกว่านะครับเนื่องจากผมอะ ลนนะครับแล้วก็จ่ายบอลติดจ่ายบอลไม่ละเอียดก็จะโดนแบบนี้นะครับสวนกลับแล้วก็หายเลยผมยิง4เข้ากรอบ4แต่ไม่เป็นประตูคิดดูสิความคมมันไม่มีไงมุมในการยิงการจัดท่าทางนักเตะนะครับไม่ได้นะครับของริวเนี่ยยิง2เข้ากรอบ2เป็นประตู2นี่คมจัดนะครับก็สำหรับเกมนี้3เกมนี้ที่ให้ดูนะครับก็อยากให้เพื่อนๆดู เกมรุกเกมรับของคู่แข่งของผมนะไม่ต้องดูผมนะดูของคู่แข่งนะครับว่าเขาเล่นแบบไหนแล้วใช้แผนไหนแล้วเล่นยังไงคือมันได้ประโยชน์มากและความรู้มากสามารถเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเล่นแรงของเพื่อนได้เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจลงลีกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเตรียมตัวเลยครับผมกำลังเตรียมตัวจะจัดลีกของตัวเองนะครับถ้าใครพร้อมลงเนี่ยก็ลงคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ